เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาเงินกู้ในตตใน TikTok อยู่นะ เราจะมารีวิวให้ฟังเลยนะ เราเกิดกับตัวเราเอง ส่งเอกสารเรียบร้อยแล้ว ถามคุณถามย้ำถามซ้ำถามซากต้องการเงินเท่านี้ผ่อนเท่านี้ใช่ไหมสุดท้าย สุดท้าย สุดท้ายขอดูเงินในบัญชีเรา 35%ของเงินกู้ เราขอกู้ไป50,000 บาท เราต้องมีเงินในบัญชี16,000แต่เราบอกเขาว่าเราไม่มีเงินในบัญชี แล้วถ้าเรามีเงินในบัญชี16,000เราคงไม่ปล่อยยื่นกู้ หลังจากนั้นจะมีคำด่าหยาบคายเข้ามาหาเรา ใครสนใจอยากดู ทักมาได้ เดี๋ยวจะส่งแชทให้ดู เราสงสัยอย่างหนึ่งว่า ไอ้พวกอินฟูกับดาราที่มันเอาพวกนี้ไปรีวิวอ่ะ มันได้อะไรของมัน มึงมาหลอกคนจนอย่างกูได้ไง กูไม่ต้องการหรอกเงินกู้50,000อ่ะ กูขอแค่หมื่นสองหมื่นก็พอ ถ้ากูมีขนาดนั้นน่ะ กูไม่ต้องกู้มึงหรอก ใครอยากชมนะคะ ทักมาได้นะ เดี๋ยวส่งแชทให้ดูทุกคำพูดที่มันพูดกับเราเลยนะคะ อย่าไปหลงเชื่อ ถ้าใครได้เอามารีวิวหน่อย ไม่เอาหน้าม้าหน้าหมานะคะ สงสารคนจนว่ะ